เอาย้ายบ่อแล้วครับ
ฟังนี้ฟังนี้
ยกปั๊มลมขึ้นรถ เลย
เบาเบานี่เบา
ต้องเปลี่ยนหัวใหม่ เอ้ยต้องเปลี่ยนสาย ซื้อไอ้สายสีส้มมาเนาะ เดี๋ยวผมจะไปลงทุนซื้อมาเลยครับ
ปั๊มลมลอยได้
น่าจะย้ายเข้าบ้านก่อนนะย้ายเข้าบ้าน หยุดปีใหม่ใช่ไหม พี่จะกลับบ้านไหม
กลับเลยเนาะ
บอก
ไปกลับบ้าน ไปหาแก
รับเตรียมรับโบนัสครับเราเนาะ ต้องแคะไหมนี่ โอ้ต้องกลับไปล้างรถก่อน <laughs> เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นวะ มันห่างๆโอ้เกือบอะ เกือบหลุด มันตกเฉยๆอ๋อ อ้าวกุญแจเทรลเลอร์อยู่ไหน โอ้โหไมโครยกล้อ เดี๋ยวเราขับมาเลย ท่าประจำ โหดูแท็ก สุดจัดอะ เกินไปไหม
เดินมาไหม
ไม่รู้ แกย้ายเข้าบ้านบ่ หยุดปีใหม่ หรือเปล่า
หยุดแล้วมั้ง
หยุดแล้วมันจะปีใหม่แล้ววันที่ 25แล้วเนาะ
มันจะ พรุ่งนี้ก็ว่าห้ามวิ่งเหรอ
อีก5 วันนี่ 7 วันอันตรายวะ นี่ครับดูครับ นี่ต้องแค่ไหมนี่
แกะ
กลับบ้านนะ
ลูกแมวอยู่
<laughs> ไม่มีน้ำให้ปั่นด้วย โหโคตรเยอะอะดูอะ เราดูว่าจะน่าจะเกือบแข็งแต่ไม่แข็งหรอก มีแต่ขี้ตม พอดีเลย คันนี้ก็เปลี่ยนซีมา
รถไม่พอคน
ฮะ
รถไม่พอคนคนไม่พอรถ
ยังไงอ๋อแกมารถกระบะคันเดียวหรือเปล่า
เดี๋ยวเราถามต้อมมัน ต้อมมันโทร
อืม เสียงอะไรเนี่ย เสียงอะไรสั่น ฝากระโปรงไม่ใช่ เสียงเหมือนมีอะไรสั่น
มันไปลึกเสน่ห์
ไม่ใช่
ข้างในนั่นแหละ
พัดลมหรือเปล่า
น่าจะพัดลม
ลูกปืนมัน
อีลูกปืนพัดลม
มันไม่มีลูกปืน
ไม่มี รอเท่าแก่ก่อนครับ บ่อนี้เจอกันหลังปีใหม่ ขอสามช่าหน่อยครับ ขอสามช่าหน่อย เฮ้ยทำได้แล้วแอบแซบ ขออะไร ยี่รถเกินคนอยู่ แสดงว่าจะชายไม่ได้มา โอ้ใส่รองเท้าขึ้นรถเขาอีก พี่ ทำร้ายจิตใจมาก พี่จะกลับบ้านไหม พี่จะกลับบ้านไหม
น้องอยู่สบาย
ฮะ
ไหน
กลับวันไหนไม่กลับวันไหน
แล้วเรา กลับบ้านอะไร เพิ่งวันที่เท่าไหร่
25
พรุ่งนี้25 26
ถ้าทำงานก็นู่นแหละ วันที่3วันที่4นะ2 3มั้งเนาะ วันที่1ก็ไม่ได้
ที่สองพี่ก็ไม่ว่าง
ทำอะไร
ขึ้นบ้าน
วันที่3นู่นแหละ
เกจิอาจารย์นั่นนี่ โอ้โอ้หนักเยอะเกิน
ฮะ
โอ้ความเอาหมดเลยเนาะ
โอ้ วันนี้วิ่งยังเหนื่อยเนาะ คือทางใครมาอะไรทำอะไรไว้ตรงนี้นี่
ลมเย็น
ฮะ
ลมเย็น
น้ำเย็นจุดระเบิด
โอ
สาม้เที่ยว
เจ้าประจำเลยเนี่ย
เอาขี้โกงทิ้งไว้
โชคดีนะมันเป็นดินเนี่ยมันไม่ใช่ดินที่พี่ใส่รถพี่ต้อมตอนแรกอะ
พี่ซีแล้วรอบนึง
ผมจนเสียวอ่ะขึ้นอ่ะกลัวมันไม่ไหว
ไอ้เหี้ยออกจากคอนดอมติดแต่แล้วมันก็ตักนี่ใส่อีกนี่ตักเหี้ยออกพัน
ไม่อัน แต่ยัน ดินพังตรงนั้นอ่ะ รถยุบลงเรื่อยๆแกไม่รู้ที่บีบแตรไป เกือบตกอ่ะ
ไอ้ที่พี่ขุดออกตรงนั้นน่ะ
อืม
ผมก็ว่าเอ้าทำไมจริงอะไรแค่นี้วะก็บอก
จ้ะ ว่ารถจะไปแล้วเนาะ ตีบไปเลย
แค่เราฟังแค่เตะ แต่เฮ็ดอื่นกว่ากลับคืนอ่ะกว่ากลับคืนแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้ว
อันนี้เราต้องมาลงอีกเนาะ ลงไปวิ่งไปลงนู่นยังไม่เต็มไง เหลือนิดเดียวเองเนาะ เกือบแล้วอ่ะพี่ อีกประมาณไม่ถึงครึ่งวันก็เต็มแล้ว
ตีไปวันหนึ่งวันฟังนี้ด้วย
วันหนึ่งอะถ้าแบบให้มันเต็มวันน้องก็วันหนึ่งก็
ถ้าเก็บให้หมดเลยนะ
นิดเดียวเองโอ้โห เฉียดชิวมาก
ทีมนี้เหรอออกเร็วเหรอ
พาไปดูครับบอก
เดี๋ยวนำหนึ่งวะ
การชูทำการ เก็บไม่ได้อะไรเตรียมไว้ นะครับว่าเตรียมยังไงบ้างนะ พอจะทำร่องน้ำนะครับนี่ อันนี้ไว้เก็บน้ำโดยเฉพาะนะ เวลาเผื่อฝนตก เผื่อน้ำอะไรเงี้ย น้ำมันก็จะ อยู่ในร่องนี้นะครับ ไม่ไปไหน ทำ slope ลงมาอย่างดีครับเพื่อให้ น้ำมันมาลงอยู่ในนี้นะครับ ให้น้ำมันมาอยู่ในนี้เฮ้ย อันนี้น้ำมันจากอ๋อนี่ อ๋อมันมาจากขี้ตมอ๋อ ซึมมาจากขี้ตมผมก็ว่าเอ้า ตรงนี้น้ำมันเป็นตาน้ำหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ <coughs> นี่ครับเตรียมย้ายแล้วครับ เฮ้ยครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไปเจอกันคลิปหน้าครับ ย้ายบ่อย้ายกลับบ้านไม่ใช่ย้ายบ่อหยุดปีใหม่ นะครับน่าจะหยุดปีใหม่นะรอชม